สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยคุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยได้มีการจัดตั้งในการที่จะเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มกระตุ้นให้กับแรงงานต่างด้าวและคนทั่วไปนะครับก่อนที่จะมีถึงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นี่เองทางด้านของกระทรวงแรงงานเองนะครับที่มีข่าวดีในการลงนาม MOU 2 ฉบับนะครับที่จะเป็นการจัดหาแรงงานไทยนะครับไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย อีกหนึ่งข่าวเลยนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับการค้าสลากเกินราคานะครับที่ทางรัฐบาลเองและท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยมีความเป็นห่วงตรงนี้เป็นอย่างมากนะครับได้มีการสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดระบบระเบียบนะครับในการค้าสลากให้อย่างชัดเจนได้มีการค้าสลากแบบ80 บาททั่วประเทศเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ได้เป็นการแก้ปัญหาเพื่อจะเป็นการบูรณาการร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดในประเทศไทยแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับในส่วนรายละเอียดของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะครับที่ได้มีการลงนามนะครับสัญญา MOU 2 ฉบับนะครับกับประเทศซาอุดิอาระเบียทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะนะครับร่วมพิธีในการลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางด้านแรงงานกับนายอัลมัดบินสุไรมานอัลรอฮิลีนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมซาอุดิอาระเบียโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับได้เป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยครั้งนี้เองนะครับก็เป็นการสืบเนื่องจากการหารือระหว่างกระทรวงแรงงานและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมซาอุดิอาระเบียในระหว่างการเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงที่ผ่านมาซึ่งซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยมีความต้องการแรงงานไทยในการทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียกระทรวงแรงงานเองนะครับได้ขานรับนโยบายนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีและก็ผลักดันนะครับความร่วมมือและแรงงานระหว่าง2ประเทศเป็นอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งดำเนินการในการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด ซึ่งการหารือในครั้งนี้นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นการจัดทำข้อตกลงนะครับทางด้านแรงงานระหว่าง2ประเทศการเตรียมความพร้อมนะครับในการพัฒนากำลังแรงงานให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างและสถานประกอบการของซาอุดิอาระเบียและการดำเนินการนะครับรับสมัครแรงงานที่มีประสงค์ในการที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศซาอุจนนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงด้านแรงงานซึ่งในครั้งนี้เองนะครับคณะจึงได้มีการเดินทางไปลงนามนะครับและข้อตกลงนะครับจำนวน2ฉบับครับคุณผู้ฟังซึ่งฉบับที่1นะครับนั่นก็คือข้อตกลงนะครับว่าด้วยการจัดหาแรงงานระหว่างกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและอีกหนึ่งฉบับนะครับว่าด้วยข้อตกลงนะครับการจัดหาแรงงานในบ้านระหว่างกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทย และกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมแห่งซาอุดิอาระเบีย ทางด้านนายสุชาติกล่าวต่ออีกนะครับว่าสาระสำคัญของข้อตกลงแรงงานทั้งสองฉบับนี้นะครับกำหนดกระบวนการในการจัดหางานตามกฎหมายของคู่ภาคีตั้งแต่การจัดหาจนถึงการส่งกลับประเทศนะครับให้ความสำคัญระดับแรกกับการจัดหางานโดยการจัดการหรือว่าการกำกับโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศเนี่ย หากมีการจัดหาแรงงานโดยหน่วยงานจัดส่งไปได้รับการจดทะเบียนและมีจริยธรรมนะครับมีการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเคร่งครัดห้ามหักค่าใช้จ่ายนะครับจากการตัดเงินเดือนของแรงงานและมีการบังคับใช้กฎหมายและมาตรการในการควบคุมแรงงานอย่างเคร่งครัดนะครับคุณผู้ฟังอีกทั้งนะครับคุณผู้ฟังทั้งสองประเทศเองเนี่ยยังต้องมีความร่วมมือในการเร่งรัดการยุติปัญหาอันเกิดมาจากการปฏิบัติตามและบังคับใช้บทบัญญัติแห่งข้อตกลงทั้งสองฉบับนั่นเองซึ่งในการลงนามข้อตกลงด้านแรงงานในครั้งนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นอีกหนึ่งก้าวประวัติศาสตร์นะครับที่สำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้การจัดหาแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยคำนึงถึงพันธกรณีระหว่างประเทศนะครับด้านแรงงานทั้งสองประเทศและร่วมมือกันนะครับในการต่อต้านการค้ามนุษย์ป้องกันและคุกคามสิทธิของนายจ้างและแรงงานรวมไปถึงนะครับการบังคับใช้กฎระเบียบสัญญาจ้างงานระหว่างการที่เป็นรูปธรรมและเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นโดยแรงงานไทยที่ได้รับการจ้างงานจะต้องได้สวัสดิการและสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายรวมทั้งนะครับจะได้ทำให้แรงงานไทยนะครับสามารถเดินทางกลับซาอุดิอาระเบียได้อีกครั้งซึ่งเพิ่มโอกาสในการทำงานให้กับแรงงานไทยรวมไปถึงนะครับการช่วยพัฒนาทักษะแรงงานไทยต่อยอดในความร่วมมือด้านอื่นๆและยังมีการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยได้สามารถส่งแรงงานไทยไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียได้ อันนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราเนี่ยเพิ่งเคยได้เห็นในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับที่แรงงานไทยเนี่ยสามารถเข้าซาอุดิอาระเบียได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตรงนี้เองเนี่ยใครที่มีโอกาสหรือว่าสนใจนะครับก็ลองศึกษาและสอบถามข้อมูลดูนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพชีวิต พัฒนาศักยภาพของตนเอง แล้วก็เป็นการ upskill หรือว่า reskill ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอีกหนึ่งด้านนะครับที่เป็นข่าวอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของสลากเกินราคานะครับโดยจากกรณีในปัจจุบันนะครับที่ประชาชนเนี่ยพบปัญหาความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาที่กำหนดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้เป็นประธานและคณะกรรมการเฉพาะกิจนะครับตรวจสอบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเสนอขายเกินราคานะครับโดยมีการมอบหมายให้พลตำรวจตรีนะครับประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับในฐานะรองประธานคณะการทำงานเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติการเพื่อบังคับใช้กฎหมายและประสานในการปฏิบัติความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามนโยบายต่อไป ทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผบ.ตร.จึงได้มีการสั่งการนะครับให้พลตำรวจตรีประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.รองประธานคณะการทำงานเฉพาะกิจนะครับในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการคณะกรรมการการทำงานดังกล่าวเนี่ยได้มีการดำเนินการในการตรวจสอบและปราบปรามกรณีในการเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคานะครับหรือว่าเกินกว่ากำหนด โดยทางด้านของพลตำรวจตรีประจวบนะครับยังได้มีการพูดถึงนะครับในการลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับการแจกจ่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้แก่ผู้ที่ได้รับจัดสรรโควต้าณที่ทำการไปรษณีย์เป้าหมายที่มีการลงทะเบียนของผู้ที่มีสิทธิ์รับสลากเป็นจำนวนมากกว่า 95 แห่งทั่วประเทศและลงพื้นที่ในการตรวจสอบแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วประเทศนะครับพร้อมทั้งนะครับในการดำเนินการตรวจสอบและก็สอบสวน ตรวจสอบนะครับเป้าหมายผู้ค้าคนกลางนะครับที่มีพฤติกรรมในการเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคากำหนดจากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับพบว่าได้มีแอปพลิเคชันและเว็บไซต์นะครับกองสลาก plus ซึ่งเชื่อว่าดำเนินการโดยบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ประกอบกิจการโดยนำสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาสแกนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และมีการเปิดรับตัวแทนจำหน่ายผู้ค้ารายย่อยนะครับซึ่งทั้งผู้ที่มีโควต้าสลากอยู่แล้วนำสลากมาสแกนเข้าระบบและผู้ที่ไม่มีโควต้าสลากนะครับมาซื้อสลากเพื่อขายต่อให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้านะครับจะต้องมีการลงทะเบียนในระบบด้วยเช่นกันเมื่อกดซื้อสลากระบบจะนำไปที่หน้าของร้านค้าตัวแทนซึ่งจะมีการเสนอขายราคาสลากเกินราคาโดยเฉลี่ยนะครับเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ใบละ95 บาทซึ่งสลากที่มีการเสนอขายในระบบนั้นนะครับจะมีการปิดบังบาร์โค้ดของสลากทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเป็นสลากของกินแบ่งรัฐบาลจริงหรือไม่อีกทั้งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกินราคาด้วยเช่นกันซึ่งในส่วนประเด็นดังกล่าวนะครับไม่ใช่การจำหน่ายแบบปลีกส่งนะครับให้กับพี่น้องประชาชนจึงไม่ตรงตามเงื่อนไขในการจัดจำหน่ายของสลากนะครับทำให้สลากนั้นมีค่อนข้างราคาสูงเกินกว่ากำหนดสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นนะครับตามหมายค้นของศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับโดยการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้เข้าทำการตรวจสอบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีการจัดเก็บไว้ว่าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลของจริงหรือไม่อยู่ในโควต้าของการจัดสรรผู้ค้ารายย่อยโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าและเป็นของผู้ที่ได้รับการจัดสรรโควต้ารายใดและตรวจสอบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้สแกนเก็บไว้ในฐานข้อมูลว่ามีการเสนอขายสลากเกินราคาหรือไม่ สลากที่สแกนนั้นนะครับมีสลากกินแบ่งตัวจริงรองรับไว้ด้วยหรือไม่เช่นเดียวกัน ตลอดจนนะครับมีการนำสลากชุดเดียวกันนะครับมาวนขายซ้ำหรือไม่เพื่อเป็นการพิสูจน์ทราบนะครับแล้วก็เป็นการแจ้งข้อกล่าวหานะครับตามพรบแล้วก็ตามกฎหมายไทยต่อไปนั่นเองนะครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีประจวบเองก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลในตลาดนะครับณปัจจุบันมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจากสาเหตุนี้เองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกินกว่าราคากำหนด ซึ่งตามที่นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับต้องมีการจัดการแก้ไขความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดโดยในครั้งนี้เองนะครับก็ได้มีการเข้ามาตรวจสอบเป้าหมายผู้ค้าคนกลางที่มีพฤติกรรมการขายสลากเกินราคาตรวจพบสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายล้านฉบับนะครับซึ่งนำมาเสนอขายบนเว็บไซต์และแอปพลิเคชันในราคาต้นทุนนะครับฉบับละ95 บาทซึ่งเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนดไว้อีกด้วยเช่นเดียวกันจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับมีเงินหมุนเวียนในระบบดังกล่าวนะครับกว่า100 ล้านบาทต่องวดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังหากพบว่าผู้ใดนะครับได้รับการจัดสรรโควต้ามีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มดังกล่าว จะต้องถูกเพิกถอนใบโควต้าด้วยครับคุณผู้ฟังจึงขอประชาสัมพันธ์นะครับและขอความร่วมมือผู้ที่ได้รับการจัดสรรโควต้าและผู้ที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาให้รักษาสิทธิ์ของตนเองโดยการดำเนินการให้ไปเป็นตามเงื่อนไขนะครับที่ทำไว้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะหากทำผิดเงื่อนไขนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะดำเนินตัดสิทธิ์โควต้าโดยทันทีนั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดการแทรกแซงกลไกทางราคาและส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับซึ่งปัญหาทางด้านของสลากเกินราคานั้นนะครับเราก็อาจจะพบเห็นที่ผ่านมาด้วยนั่นเองตรงนี้เองนะครับทางด้านของรัฐบาลเองก็ได้มีการเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยได้ในราคาที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้นั่นก็คือ80 บาทนั่นเองนะครับซึ่งใครที่มีข้อมูลว่าที่ไหนหรือว่าแผงไหนขายสลากเกินราคาก็สามารถแจ้งไปที่ทางกองสลากได้นะครับจะทำให้ท่านเนี่ยได้รักษาสิทธิ์ของตนเองในการซื้อสลากไม่เกินราคาแล้วก็เป็นการขจัดและตัดวงจรตรงนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะมีการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเองในส่วนของกรุงเทพมหานครจัด3บริเวณเร่งฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับให้กับแรงงานต่างด้าวและคนทั่วไปนะครับและผู้ป่วยติดเตียง ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเผยนะครับว่าโควิด -19 ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ฟังมีผู้เสียชีวิตนะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวและไม่ได้รับการฉีดวัคซีนตรงนี้เองนะครับจึงได้มีการจัดในการบริการนะครับ3รูปแบบนะครับออกฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับแรงงานต่างด้าวและเปิดอีก6ศูนย์นะครับฉีดนอกสถานพยาบาลสำหรับคนทั่วไป และเชิงรุกนะครับถึงบ้านให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงทางด้านของนายแพทย์สุทันโชตนพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองนะครับกรมควบคุมโรคแถลงในส่วนของสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับแล้วก็เร่งในการฉีดวัคซีนในกลุ่มของ 608 ในกรุงเทพมหานครว่าสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงที่ผ่านมายังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับยืนยันการเดินทางหรือว่าปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงแหล่งชุมชนและทำกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะนะครับการรับประทานอาหารหรือว่าการสังสรรค์มีรายงานผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 8-12 รายผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับก็ยังเป็นในส่วนของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวนะครับที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปและยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะนะครับวัคซีนเข็มกระตุ้นซึ่งภาพรวมนะครับมีการครอบคลุมไปแล้วกว่า 61.9% จึงต้องมีการเร่งฉีดนะครับให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวในส่วนของเข็มกระตุ้นให้ครบโดยเร็วที่สุดนั่นเอง สำหรับการฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับทางกรมควบคุมโรคก็มีการร่วมกันกับในส่วนของกทม.และหน่วยงานต่างๆนะครับจัดบริเวณ3กิจกรรมนั่นก็คือในส่วนที่1นะครับการจัดหน่วยเชิงรุกนะครับในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้แก่แรงงานต่างด้าวในกรุงเทพมหานครโดยจัดรถบัสสนับสนุนและก็ฉีดวัคซีนออกในบริเวณพื้นที่ต่างๆสามารถเข้ามารับการบริการในการฉีดวัคซีนได้โดยทันทีนะครับในส่วนที่2นะครับการจัดศูนย์ฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาลสำหรับประชาชนทั่วไป6ศูนย์เลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือศูนย์ธัญญาปาร์คเซ็นทรัลพระราม 3 เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์โรบินสันลาดกระบังและอาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครรับบริการได้ทั้งแบบการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าทาง Walk-in ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังกรณีที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีนะครับได้จัดสรรวัคซีนไว้ในการบริการเฉพาะที่ศูนย์ฉีดวัคซีนอาคารกีฬาเวทและในส่วนที่ 3 ครับคุณผู้ฟังการจัดหน่วยเคลื่อนที่นะครับในการบริการการฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองและกรุงเทพมหานครจะมีการประสานนะครับในแต่ละชุมชนเพื่อเป็นการขอให้บริการสำหรับมาตรการของสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับคุณผู้ฟัง พื้นที่กรุงเทพมหานครเองคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครจะมีการประชุมนะครับเพื่อเป็นการจัดสรรกิจกรรมสงกรานต์ได้แต่ต้องงดการสาดน้ำหรือว่าปะแป้งนะครับคุณผู้ฟังส่วนมาตรการอื่นๆนะก็ขอให้รอผลการหารือจากที่ประชุมแล้วก็ฟังประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขอีกเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะไปถึงในช่วงของสงกรานต์นะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีนะครับช่วงสงกรานต์เองก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่หลายๆคนเดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนั้นนะครับเราต้องตรวจสอบตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเรามีโอกาสเสี่ยงไหมหรือว่าเราอยู่ในชุมชนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงหรือเปล่านะครับและอีกหนึ่งที่สิ่งที่สำคัญเลยเราฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือว่าฉีดวัคซีนครบหรือยังก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับจะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากโรคแล้วก็ไม่นำเชื้อไปให้กับผู้สูงอายุหรือว่าบุคคล ในครอบครัวในบ้านเราที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยป้องกันตนเองได้อย่างสูงที่สุด แล้วก็เพื่อไม่ให้ยอดในช่วงสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ที่จะกลับมาเนี่ยไม่ให้ยอดสูงขึ้น เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะทำให้เราเปิดประเทศ และสามารถทำให้เราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้โดยเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังการปฏิบัติตามกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ อย่างที่ทราบกันดีนะครับก็คือการฉีดวัคซีน การใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การหลีกเลี่ยงนะครับแหล่งชุมชนหรือว่าสถานที่เสี่ยง และที่สำคัญนะครับการพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าการล้างมือทุกๆ ครั้งนะครับหลังจากที่ไปสัมผัสกับจุดสัมผัสร่วมนะครับหรือว่าทุกๆ ครั้งที่เรากลับบ้านเองเนี่ยเราก็ควรรีบชำระล้างร่างกายโดยเร็วที่สุด แล้วก็แยกนะครับเสื้อผ้าออกโดยชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้ไปปนเปื้อนกับเสื้อผ้าของผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับสามารถติดตามได้ที่ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง